ครับ กะสำหรับมื้อนี้ผมจะมาขอเว้าครับ มาขอเว้า มาขอรีวิวสถานที่ครับ คือบ้านโคกน้อยครับ บ้านโคกน้อย ซึ่งบ้านโคกน้อยแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นบ้านโคกครับ เป็นบ้านโคก เป็นบ้าน ชื่อเพิ่นว่าตามที่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นเอิ้น หรือว่าเพิ่นเรียกกันครับ ว่าเป็นบ้านโคก กะบ้านนี้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ บ้านแต่พ่อแต่แม่ครับ บ้านนี้ก็จะมี เพิ่นก็แยกเป็นสองหมู่ครับ ก็สำหรับบ้านนี้ครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ บ้านใหญ่ประมาณ 280 หลังคาเฮือนครับ เกือบๆ 300 ครับ แต่ว่าเพิ่นจะแยกเป็นสองหมู่ครับ เป็นบ้านโคกน้อยกับบ้านน้อยครับ กะบ้านใหญ่กะประมาณ 180 90 หลังคาเฮือนครับ บ้านน้อยกะประมาณ 170 60 70 นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ เป็นบ้านเพิ่นครับ ก็สำหรับบ้านนี้ก็ยังเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ เพิ่นก็จะมีเฮือนมีเล้าข้าวครับ ตามที่ได้เห็นครับ เป็นเล้าข้าวเล้าหยังก็ยังมีให้เบิ่งอยู่ครับ เฮือนหลังเก่าๆ ครับ เฮือนทรงโบราณครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ นี่ครับ เป็นเฮือนทรงโบราณครับ นี่ครับ เป็นเฮือนไม้ครับ เป็นเฮือนไม้ตาราง ก็จะบ่ได้แอ้มปูนครับ นี่ครับ เบิ่ง นี่ครับ เบิ่งเล้าเพิ่นครับ นี่คือเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ บ้านนี้มีตำนานครับ เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังครับ ครับ ก็จะมีเล้า มีคอกงัวคอกควายเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นงิ้วครับ ก็จะมีเล้าครับ นี่ครับ สำหรับเล้าข้าวเล้าหยังเพิ่นก็ยังมีอยู่ครับ ยังมีหลายครับ มี อาจจะใช้คำว่ามีทุกหลังคาเรือน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเล้าข้าวคือกันครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนครับ เป็นโรงเรียนบ้านโคกน้อย ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาขอเว้าครับ มาขอเว้าเรื่องบ้านโคกครับ แต่อดีตเพิ่นจะเรียกกันว่า หรือเพิ่นจะเอิ้นกันว่าบ้านนี้คือบ้านโคกครับ เป็นบ้านโคกบ้านจาน ตั้งแต่สมัย 50 ปี 40 ปี 50 ปีที่แล้วครับ บ้านนี้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ บ้านตั้งแต่โบราณครับ สมัยก่อนคนบ้านเพิ่นใหญ่ครับ สมัยก่อนคนเพิ่นอพยพ คนเพิ่นอพยพ คนเพิ่นอพยพจากบ้านโคกนี่ครับ ไปอยู่บ้านขี้หมาจอก หรือว่าบ้านโนนกุงครับ บ้านโนนกุงอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ แต่ว่าบ้านนี้อยู่อำเภอตระการพืชผลครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่ตำบลโคกจานครับ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ ก็คือว่าสมัยก่อนก็จะมีการอึดอยากหรือว่าแห้งแล้งครับ ก็มีคนจากบ้านนี้ครับ จากบ้านโคก จากบ้านโคกนี่ก็ย้ายถิ่นฐานครับ ย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่พุ้นครับ ไปอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ หรือว่าไปอยู่บ้านโนน บ้านขี้หมาจอก บ้านโนนขี้หมาจอก หรือว่าทุกมื้อนี้เขาเอิ้นบ้านโนนกุงครับ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ เดี๋ยวผมจึงจะขอเว้าเพิ่มเติมครับ ก็สำหรับบ้านนี้ครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ บ้านที่มีตำนานครับ เป็นหยังจังใช้คำว่ามีตำนาน เพราะว่าบ้านนี้แต่สมัย 50 ปีถึง 60 ปีก่อนครับ เป็นบ้านที่เขาเอิ้นว่าเกิดศึกเกิดเสือครับ ก็จะมีการรบกัน มีการฆ่ากันหลายครับ อยู่บ้านนี้ ก็คือบ้านนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งที่มีตำนานตั้งแต่สมัยก่อนครับ ตั้งแต่อดีตครับ ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ 50 ปีถึง 60 ปีผ่านมาครับ หรืออาจจะดนกว่านั้นผมก็บ่ฮู้ครับ ผมก็จะเว้าให้ฟังคร่าวๆ แค่นี้ครับ เพราะว่าคนบ้านโคกนี่ครับ จะโยกย้ายไปตั้งหลักตั้งฐาน ไปเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่บ้านขี้หมาจอก หรือว่าบ้านโนนกุง อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ทุกมื้อนี้ครับ จั่งใดถ้าผมมีเวลา เดี๋ยวผมจะไปถ่ายครับ หมู่บ้านขี้หมาจอก หรือว่าบ้านโนนกุงครับ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ ให้เบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาจากบ้านโคกเพิ่นย้ายไปอยู่พุ้นครับ ย้ายไปหลายครับ ย้ายไปหลาย ไปตั้งหลักตั้งฐานอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวจั่งใดผมมีเวลา เดี๋ยวผมจะไปถ่ายหมู่บ้านเพิ่นให้เบิ่งครับ
ตั้งแต่คราวแต่กี้เฮามาพี้ เขาเจ้าย่างกับขี่เกวียนเนาะ
ขี่เกวียน
ย่างกับขี่เกวียน อีแหล่ก็ขี่เกวียนเนาะนะบ่าว พาแม่เพิ่นเที่ยวเมือ มันขับเองมันได้ แต่มันเอาผัว
<coughs>
จักบาทมน
ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านโนนกุง หรือว่าบ้านขี้หมาจอกครับ บ้านโนนกุงอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ ก็สำหรับระยะทางที่เดินทางมาจากบ้านโคกน้อยมาฮอดบ้านโนนกุง ก็ประมาณ 40 กิโล ก็สำหรับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านโคกน้อย หรือว่าบ้านโคกอพยพมาตั้งถิ่นฐานครับ มาสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่พี้ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมาให้ฮู้ว่าบ้านโนนกุง หรือว่าบ้านขี้หมาจอกกับบ้านโคก หรือว่าบ้านโคกน้อยครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นย้ายมาครับ เพิ่นย้ายมาอยู่พี้ก็กลายเป็นบ้านพี่เมืองน้องครับ ก็สำหรับบ้านนี้ครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ครับ เพราะว่าผมได้มาเห็นครับ ได้มาเห็นเฮือนหลังนี้ครับ เฮือนหลังนี้ผมได้สอบถามเพิ่นว่าเฮือนหลังนี้สร้างมาหรือว่าปลูกมาครับ ประมาณ 50 ปีมาแล้วครับ ก็เป็นเฮือนเก่าครับ เป็นเฮือนเก่า เป็นเฮือนโบราณครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบตั้งแต่ 40 ปี 50 ปีที่แล้วครับ สมัยทุกมื้อนี้ก็เริ่มหาบ่เห็นแล้วครับ หาบ่เห็นแล้วครับ บ้านแนวนี้ครับ เป็นบ้านไม้ครับ เป็นบ้านไม้ มีบันไดครับ กะมีเล้าข้าวนำพร้อมครับ เล้าข้าวเพิ่นกะหลังบักใหญ่ครับ หลังใหญ่เลยครับ กะสำหรับตารางเพิ่นครับ ตารางเพิ่นกะยังเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่ครับ เพิ่นกะผูกควายผูกวัวไว้ตารางเฮือนเลยครับ เฮือนเพิ่นกะหลังบักใหญ่ครับ
ใช่ เออ
หลายที่เขากิน
เล้าข้าว เล้าข้าวบักใหญ่สองเล้า นี่เกวียน เกวียนกะยัง โอ้
เกวียนก็มีตัวเราเขามาถามซื้อ บอกให้ขายก็บ่ขาย โอ้ย เอาไปปลูกตลาด
โอ้ย อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ อย่าขายเถาะ
โอ้ย ยังเอาไว้
เออ เออ หาเบิ่ง หาเบิ่งยากเด้เกวียนซุมื้อนี้ ส่วนมากเขาเจ้าขายหนีเบิดแล้วเนาะ ก็ยังไคตัวยังพอได้เห็นอยู่
ก็สำหรับการเดินทางของผมมื้อนี้ ผมมีเวลาน้อยครับ ผมจึงบ่มีเวลารีวิวบ้านโนนกุงหรือว่าบ้านขี้หมาจอกให้เบิ่งครับ คันถ้าท่านใดสนใจครับ สนใจอยากเบิ่งบ้านโนนกุงหรือว่าบ้านขี้หมาจอกครับ เดี๋ยวผมจึงจะหาเวลามารีวิวบ้านให้เบิ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ